จากร้านขายอาหารซีฟู้ดบ้านๆที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก จนได้รับมิชลินบิบกูร์มองปี 2025 ทุกวันนี้คนเยอะขนาดไหนตามนุมากับร้านนี้เลยครับ ครัวบ้านพ่อตาพัทยา นุมาวันอาทิตย์ตอนเที่ยง คนรอเป็นล้านสำหรับคนไม่ชอบรอ จ่ายเพิ่มคนละ30 บาท นั่งโซนห้องแอร์มีโต๊ะเลย และนุตั้งใจมากินเมนูนี้เลยครับหมึกหอมซาซิมิสดแบบว่าต้องลงไปจับในน้ำ <laughs> ครึ่งตัวเสิร์ฟเป็นซาซิมิอีกครึ่งตัวเสิร์ฟมาแบบ burn ไฟ เป็นหมึกหอมไซส์ใหญ่ตัวเนี้ย700 บาท จูงมือน้องมาด้วย ตัวเนี้ยไซส์เล็กเนื้อใสๆไฉไลเหมือนเดิม น้องเล็กจานเนี้ย400 บาท หอยสังหนามซาซิมิสดเพราะเพิ่งลงไปจับในน้ำพร้อมกัน เนื้อยังหวานเด้งหนึบแล่มาชิ้นบางกำลังดี จานเนี้ยถูกใจ 300 บาท กุ้งทอดกระเทียม กุ้งตัวใหญ่กระเทียมกรอบทอดมาดี ปรุงรสอร่อยจานเนี้ยไม่แพง 150 บาท แกงส้มชะอมกุ้งสดไข่ปลาเรียวกิวหม้อไฟ กลิ่นหอมเข้มข้นเผ็ดร้อนหม้อเนี้ย250 บาท ปลาสีขนทองทอดน้ำปลาฮะเพิ่งเคยได้ยินชื่อ เลยจัดมาลอง เนื้อจะแน่นๆ คล้ายปลาซาบะ ส่วนตัวชอบจานเนี้ย250 บาท หมึกผัดน้ำดำกลิ่นและรสชาติดีปลาหมึกสดแต่ถ้าดำและข้นกว่านี้จะดีมาก จานเนี้ย150 บาท ส้มตำไทยใส่ปู อยากได้เผ็ดแซ่บนัวเบอร์ไหนสั่งได้ ออกมาตรงปกจานเนี้ย60 บาทข้าวผัดปูจานเล็กผัดมาแห้งสีสวย ให้เนื้อปูมาเป็นก้อนๆ จานนี้เด็กๆชอบ 100 บาท ตัวร้านอยู่พัทยาใต้ เปิดทุกวัน9โมงเช้าถึง3ทุ่มวันนี้นุชและเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ